ครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับครับผมสมัยเต้นประหลัด นะฮะก็ วันนี้นะเป็นโอกาสดี นะที่ได้ มาเยี่ยมผู้ป่วย นะครับ ซึ่งท่านก็ท้อแล้วในชีวิตนะครับ นะฮะได้ทานเห็ดหลินจือของบริษัทเด็กซิน นะฮะแล้วก็ดีขึ้นเป็นอย่างมาก นะโดยเฉพาะ นะได้ผมตัวผมเองได้โทรคุยกับสามีท่านนะซึ่งท้อแล้วนะไม่อยากจะเสียภรรยาไม่อยากจะเสียของรักไป นะครับก็คือนะฮะ คุณ นะมัทนา ดาวขุนทศ นะครับท่านได้ป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ นะฮะช่วงข้อต่อทวารสุดนะฮะ นะซึ่ง คุณหมอที่ได้ไปรักษาก็ โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะครับก็คือ เป็นระยะที่2นะฮะสังเกตว่าผิวท่านจะเกรียม นะฮะหน้าท่านตอนนั้นดำมาก นะครับแล้วก็มานอนตรงนี้ นะครับท้อแล้วในชีวิต ครับเสร็จแล้วนะฮะเราแนะนำทานเห็ดหลินจือของบริษัทเด็กซินรากและดอก6สายพันธุ์ ครับคือตัวนี้ นะฮะแล้วก็ได้ทานไรโคซีน นะก็ขอขอบพระคุณคุณโจ้มากๆนะครับที่เปิดโอกาส นะฮะที่ผลิตภัณฑ์ไรโคซีนมานะช่วยได้เกี่ยวกับมะเร็งทีเดียว นะฮะแล้วก็ เป็นกาแฟ นะเห็ดหลินจือของบริษัทเด็กซิน นะฮะ แล้วก็มี ดีรูท นะครับดีท็อกระบบลำไส้นั่นเอง ครับนะวันนี้ทานมา2ชุดใหญ่ นะฮะมาเยี่ยมท่าน นะฮะท่านก็ดีขึ้นอย่างมากเลย นะฮะภาคภูมิใจนะคุณมัทนานะ ผิวพรรณท่านก็ดีขึ้น นะโดยเฉพาะนะฮะโรงพยาบาลมหาราชนะได้ ท่านได้ ไปโรงพยาบาลมหาราชอีกครั้งหนึ่งหมอเขาบอกว่าต้องผ่าตรงไหนฮะ
ผ่า
ผ่าตรงนี้เนาะ
ตรงนี้
เพื่ออะไรฮะมัทนา
ก็ให้ผ่าก็เพื่อว่า มันถ่าย หน้าท้อง
อ๋อขับถ่ายหน้าท้องแล้วก็ปิดช่องทวาร
ขับถ่ายออกจากหน้าท้อง ค่ะปิดก้นทวารตลอดชีวิต
ปิดก้นเลยตลอดชีวิต นะครับเราคิดว่าจะผ่าไหมตอนนั้น
ไม่
ไม่อยากจะผ่า
ไม่อยากผ่า
ก็เป็นภาระข
แฟนก็ไม่ให้
องแฟนเนาะ
ค่ะ
แล้วพอทานเห็ดหลินจือไปแล้วหลังจากระบบขับถ่ายไม่ดีตอนนี้ดีขึ้นไหม
ค่ะถ่ายดีขึ้น
ถ่ายทุกวันเลย
ค่ะถ่าย
ถ่ายทุกวันแล้ว ฮะแล้วก็ตอนนั้นมีอาการตอบรับยังไงตอนทานใหม่ๆปวดไหมปวดเมื่อยไหมมันเป็นยังไงมวนท้องอะไรไหมเห็น
ตอนนั้นเพราะว่าท้องเสียด้วยนะคะก็ที่แต่อาจารย์มาน่ะเพราะว่าท้องเสียด้วยมันก็จะมีการปวด
จ้ะ ปวดมวนท้อง
ลำไส้ค่ะ
ลำไส้
บิด ที่ว่าทานที่ว่าที่ไปที่นั่นเรา จะบิดเลยลำไส้ที่พอทนไม่ได้บิด เป็นแฟนว่าไปหาหมอดีกว่า
จ้ะ
เทศของอาจารย์จะไปวัน
อืมอืมอืมครับ ครับ
แต่ก็คืออาการยาอะไรนี่ว่าอาจารย์บอกว่ายาอะไร
จ้ะจ้ะ
เป็นจริงๆ พอไปถึงก็ลงรถก็อ้วก
อ๋อ มีอาการอ้วกด้วย
อ้วก อ้วก พอสักพักนึงก็เริ่มอาการปวด
มวนท้อง
กับมวนท้องเข้าห้องน้ำ
โอ้
ถ่ายออกทั้งลมทั้งอะไรอาจารย์
โอ้ หลังจากกินเห็ดหลินจือไปแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆ ก็คือระบบขับถ่ายเนี่ย ถ้ามันลงกระเพาะลำไส้ไปปุ๊บ พอกินอะไรไป เสร็จแล้วถ้ามันลงลำไส้ใหญ่ไม่ได้ ถ่ายออกไม่ได้ตามปกติ มันก็จะตีขึ้นบน
ค่ะ
คุณมัทนาต้องเข้าใจเนาะ ที่อาจารย์เรียนให้ทราบตอนนั้นนะ
ค่ะ
ทีนี้หลังจากนั้นมาดีขึ้น
ค่ะ
ทานข้าวได้ดี
ที่
จ้ะ ทานข้าวได้ดี
ค่ะ
เสร็จแล้วตอนนี้ถ่ายปกติ ร่างกายเดินไปไหนได้แล้วทุกวันนี้
ได้ ก็มีแรงขึ้น
มีแรง มีเลือด มีอะไร มีสีสันนะฮะ
มือก็หาย เหี่ยวหาย
ครับ ครับ ฉะนั้นนะฮะ ก็เราก็ต้องขาดไม่ได้ก็ต้องขอบคุณคุณน้าเราเนาะที่มาแนะนำสิ่งดีๆ คุณน้าแผ่วอยู่ไหนเอ่ย ขอดูหน้าหน่อย ดูหน้าหน่อย สวัสดีครับ คุณน้าแผ่ว จ้ะ คุณคนนี้แหละครับ คุณท่านเป็นผู้จัดการศูนย์ขยายงานอำเภอคง
ใช่
เป็นน้าชายนะฮะ ผู้นำนะฮะ ผู้นำที่ดูอยู่ในขณะนี้ครับ นี่ฮะ ตอนเนี้ยก็คนเดิมนะฮะ แล้ว
หล่อกว่าเก่าอีก
หล่อกว่าเก่านะฮะ
ก็มาแล้วหล่อกว่าเก่า
คิดว่าจะเข้าไปสัมมนาเหมือนเดิมไหมฮะ
ห่วงหลานๆ
ไปครับ
ไปเนาะ ไปเนาะ ครับ ฉะนั้นในวันนี้นะฮะ ก็ขอขอบคุณนะฮะ บริษัทแด็กซินที่ผลิตสินค้าของบริษัทแด็กซิน เห็ดหลินจือรากและดอกนะฮะ คุณมัทนานะ ขอให้ทานอย่างต่อเนื่อง สุขภาพแข็งแรงนะฮะ มีอายุยืนยาวนะฮะ แล้วก็เป็นที่พึ่งของลูกนะ โดยเฉพาะสามีเขาเป็นห่วงมากนะ นะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ